เอาล่ะผมขอโหลหมักด้วยนะครับไว้กล่องขวาสุดนะครับ กล่องขวาสุดเอาไว้เป็นกล่อง trade นะครับใครอยาก trade อะไรก็
6 โมงเช้าแบบนี้ก็ต้องรีบไปเผา stamina แล้วจะได้ไปคุยกับชาวเมืองใช่ใช่ใช่เอาแต่ก่อนหน้านั้นนะครับก่อนหน้านั้นไปหาไก่ดีกว่า
คุยกับไก่กับวัวแล้วก็ปล่อยน้องออกมาจากคอกด้วยนะ
ไหนไก่กรอบไก่กรอบอ๋ออันนี้รูปไก่กรอบรูป อันนักเก็ตเอาไม่ใช่ ไก่ย่าง
ไก่นักเก็ตอะไร
ไก่ย่างวิเชียรครับอันเนี้ย
วิเชียนเดี๋ยวไม่เข้า วิเชียนมาศเหรอ
มันต้องเอามาเก็บตัดเองป่ะหรือว่ามันไม่ต้อง
อะไรนะครับเออยังไม่ได้ไปซื้อนั่นเลยดิไอ้เครื่องรีดนมวัว
เอา
แม่งเอ้ย อันนี้คือได้แล้วเหรอโอ้ยวันสองวันไก่ย่างสุขภาพดี วากิว
อ่าไปไปไปลงน้ำอย่างรวดเร็ว จะได้ไปคุยกับชาวเมือง
หัวไชเท้าแดง
ถ่านไม่ต้องใช่ไหมเอาแค่ทองแดงเลย
ถ่านไม่ต้องครับแต่หมายถึงว่า <coughs> มีก็เอามานะ
ไม่ถ่านมันต้องขุดหินธรรมดาเนี่ย
มันคุณก็ขุดอันธรรมดาอยู่แล้วไม่ใช่เหรอถ้าคุณ <laughs> จะลงชั้นถัดไปอะ เอ้ยวางผิดอีกมือลั่น สามอันเหรอ เออหนึ่งสอง สามสาม
จาร์ดเป็นคนนับเกิน
อ๋อ ไปปลูกดอกไม้เพิ่มด้วยเอาดอกอะไรดีครับประโยค
มีช้อยไหมฮะ
อืมไม่มีครับ
งั้นไม่เอา
ไอ้พวกมันฝรั่งดอกกระหล่ำนี้เราขายไปเลยดีกว่าปะ คือมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเอาไปทำอาหารไหมอะมีใครอยากไปเอาพวกนี้ไปทำอาหารไหมครับแต่ผมก็ไม่รู้กันมันทำอาหารอะไรบ้างอะลืมไปหมดแล้ว ถ้าไม่แคร์ผมเอาไปขายเลยอะ
เอาผมไม่มี ผมไม่มีครัวด้วยซ้
เอาไม่มีครัวด้วยซ้
นั่นเลยมีคนเดียวอัพบ้านอ่ะ
ำเออ
ำคือว่าหรือว่าผมต้องเริ่มไอ้นี้ปะอัปป้าแล้วก็ทำครัวแล้วก็ไปดูแลทำอาหารปะก่อนนอน
สี่ ดูรายการทำอาหารก่อนนอน โอ้โหเกมโอโคนเหรอ
ฮะไม่ก็รายการทำอาหารเลยของไอเนี่ย กอดี้อะกอดี้
เมซี่ เอาแล้วมัน อ๋อมันต้องไปประภาคารนี่หว่าช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยแล้วกัน ดำน้ำซะหน่อยแล้วกันครับ ช่วงนี้เราไม่ได้ช่วงรัชชิ่งแล้วแค่ ช่วงเก็บเกี่ยวทรัพยากร หายาก เอ้ยผมจะบอกว่าปลาตกปลาอะไรเนี่ยมันมีช่วงเวลาด้วยนะว่าช่วงเวลาไหนจะได้ปลาแบบไหนนะอืม
โอ้ไม่เคยตกปลาตอนกลางวันเลยนี่หว่า
เออเพราะฉะนั้นคุณก็ นะนั่นแหละ อาจจะพลาดอะไรไปได้นะ เหมือนจะเจอสองอันแล้วแหละแต่ว่ามีอันติดอยู่หรือเปล่า เฮ้ยมันจะวนกลับทำไมนี่
มันคนละอันกันนะดิ
โอเค
<laughs> มันมีสองเส้นด้วย
อันนี้
อีกเส้นหนึ่งติดอยู่เหมือน
ใช่ไง รอ ตรงนี้ เก็บขยะไปบ้าง ทำให้ทะเลสะอาด สะอาดสะอ้าน เข้าใจว่าประโยค
อ๋อ
ทำให้ทะเลสะอาดมันหน้าที่ของเรา
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวคุณพูดว่าเอาหรอหมายความว่ายังไงวะ ประโยคครับถ้าผมเรียกคืนไออีเตอร์คุณนี่คุณจะมีอะไรขุดต่อไหมครับ
นี่ ไปแล้ว
pickaxe อะ
ใช่
ฮะ
ผมเอาของตัวเองมาด้วย
เอางั้นผมเรียกคืนเลย
มันไม่เป็นซี่
สุกี้ครับเขา
เมื่อไหร่พี่จะขึ้น
ผมว่าเวลาเขาพูดเขาว่า efficiency ทีหนึ่งเราต้องมีบทลงโทษปะ
อืม
หนึ่ง efficiency เท่ากับหนึ่งวิมปะล่ะ
เมื่อคุณบอกผมไม่มี efficiency อะแล้วคุณเห็นผมมี efficiency อะผมนั่งใช้ทองแดงนั่งขุดอยู่เนี่ย
เออ
นั่งเก็บขยะเนี่ย
เออ อยู่ในกล่องห้องผมอ่ะใครอยากได้ไปหยิบเอาแล้วกัน
เอ้า ฉันฝังเอาไว้แล้วเหรอ อันนี้ก็จะปลดแล้วก็เหลือสุดท้าย ปลดสุดท้ายได้มันน่าจะมี cutscene กับพวกชาวเงือกแน่เลยวะ
จะว่าไปไม่ได้มานอนใต้น้ำเลยนี่หว่าเออคืนนี้นอนใต้น้ำดีกว่า
นอนหลับเหรอวะ มันหลับได้ยังไงก่อนนอนคนเราใต้น้ำอ่ะ
ไม่รู้นะ แต่มันนอนได้นะ
<coughs> ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยตอนเรียนชีวะเขาบอกว่าคนเรามีกลไกทางร่างกายไม่ให้จมน้ำก็เลยจะไม่หลับนะ ถ้าอยู่ในน้ำอ่ะ
แต่มันมีเพลงใต้น้ำนะ
อยู่เว้นคุณจะโดนกระเทาะหัวให้สลบอ่ะยังก็อีกเรื่องหนึ่ง แล้วคุณจะไม่หายใจด้วย สัตว์ต่างๆในทะเลไม่เหมือนกันตามฤดูกาลด้วยนะเนี่ย ตามฤดูสุภกาลนะ
แต่ประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ย
เออ ห่วย เปลี่ยนใจแล้วว่าวันนี้ขุดให้หมดหมดไปเลยพรุ่งนี้ค่อยไป หาชาวเมืองดีกว่า ใช้พวกจามงจามูอะไรไปด้วยเลยเดี๋ยวเอาให้เสร็จไปเลยไป
ดีนะ
ฝากดูแลนั้นด้วยแล้วกันนะครับ ให้มันจบจบไป จะได้ไม่ต้อง มีภาระหน้าที่กันอีก
อ๋อให้มันจบที่เรา
แต่เดี๋ยวมันก็ต้องมาเอาพวกสาหร่ายพวกอะไรพวกนี้อยู่ดีแต่ว่าอันนั้นก็ไม่ได้ใช้ stamina เยอะถูกป่ะประโยค
ก็ แล้วงี้ใช่ไหมที่เหลือทำไงอะ
คุณก็ตกปลาอะไรไปดิ
ก็คือเราจะยกเลิกกฎให้ใช้ให้หมดใช่ไหม
ใช่ครับถ้าเราทำงานได้ครบหมดแล้วอะ ถือว่าทำได้ดีนะเออ
ไม่น่า stamina ต่ำกินชามูเดี๋ยว
เดือนกว่าๆเราก็เคลียร์ พวกส่งติ่งส่งติ่งได้หมดละถูกปะ ว่าแต่อีกอันหนึ่งอยู่ไหนเนี่ยสุกี้
ไม่รู้นะ
แย่เลย
แต่อันนี้ไม่ยังวนอยู่เลยนะ
มันเสียเวลาตรงมันวนนี่แหละ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
อุ้ยตัว เจอออกตัวรุ่นโคตรใหญ่
ก็นั่นไงตัวประโยคอ่ะ
ก็ประโยคไง
เออเจอเพื่อนแล้วนี่
ตัวเขียวๆใช่ปะก็ประโยคดิ
เออตัวเขียวๆด้วย
เฮ้ย
ฮะ ไม่ใช่ประโยค
ตัวใหญ่ drop สองชิ้น
ดรอปอะไร
กระดูกสองชิ้น
เนี่ยคุณได้กระดูกแล้ว <laughs> ใส่ให้ถูกกล่องนะ ฮะ ใส่ให้ถูกกล่องนะประโยคเข้าใจปะ
เราก็ค้นพบแล้วบอกว่าคนที่ใส่ผิดไม่ได้มีแค่ใบหยกอะ
ก็ประโยคไม่ใช่เหรอ
<laughs> ผมว่าน่าจะเป็นประโยคนะ ใช่ปะ
จริงจริง
คนอื่นใครเขาจะใส่ผิดวะงง
แล้วมันจะมีกระดูกในกล่องอื่นได้ไง
มันวนเสร็จยังเนี่ย
ว่าผมเพิ่งมาลงเหมือง
อ่ะคือไม่ใช่ผมแน่ๆหนึ่งอะ มันอาจจะถูกใส่ไปตั้งนานตั้งแต่สมัยคุณลงเหมืองแล้วแล้วเราไม่ได้เช็คปะเนี่ย
เออก็ไม่น่าใช่ผมด้วยเหมือนกันสอง
เป็นไปได้นะ
จริงจริงจริง
เออทฤษฎีนี้เป็นไปได้ปะสุกี้
เป็นไปได้เป็นไปได้
เป็นไปได้เลยความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงเลย จะเสร็จแล้ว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 
เราเชฟเราเชฟเครดิตไม่ดี
อืม จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว เฮ้ยเสร็จแล้วปะเนี่ย เอา cutscene
เอ้ย โดนบอลอยู่
cutscene ครับ
โดนบอลแท้อยู่
เอาตายแน่ตายแน่
เรียบร้อย
ขออนุญาตกด F
เดี๋ยวกด F อะไรคนอื่นเสียเวลาเอ้ยคนอื่นเออเสียเวลา
เออ ไม่มันฟรีให้คุณอยู่เปล่า
มันจะไม่ได้จะหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
เพราะว่าคุณไปกด F ไอ้ skip เปล่าคนอื่นก็เลยโดน damage อ่ะคุณลองนิ่งๆก่อนเปล่า
เออ
อ๋ออ่า
เออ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  อยู่นี่ก็จะไม่โดนเนี่ย
เออเป็นที่คุณเองหรือเปล่าตอนนี้ผมโดน damage เพราะคุณกด F ออกใช่ไหม
เป็นไปได้นะ เพราะเกมมันจะเดินอ่ะนี่เหมือนเกมโดน freeze อะ
อ้าว
นี่เราทำโอ้พระเจ้าในสุดแล้วมันอะไรเดี๋ยวหรือว่าจะเป็น
มีอยู่นะ
อ้าวหรือว่าจะเป็นอะไรวะ เลยพูดต่อด้วย
ไม่รู้ยังไม่รู้
อ๋อไม่รู้โอเค เฮ้ยทุกคนมารวมกันหมดเลยที่ชาวเงือกมีกันแค่นี้เหรอเนี่ย โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยต้องประกาศแล้วนะเรื่องการฟื้นฟูแล้ว ทำไมเสียงเหมือน หัวหน้าเผ่าเลยวะ นี่มันไปหาชัดๆเลย ปาฏิหาริย์อะไร ผมทำทั้งนั้นอะใช่ไหมประโยคก็ไม่เคยทำด้วย เมื่อมาคิดว่านี่เป็นสิ่งที่เจ้าชาวเกาะผู้นั้นทำให้แล้วมันก็ ข้ารู้จักเขาดีอ้าวแล้วเป็นผมด้วยนะ แต่นี่มันน่าเหลือเชื่อมากเลย มันงดงามกว่าที่ข้าระลึกได้เสียอีก เอาล่ะเราประชากรของราชอาณาจักรเราไม่ได้ชื่นมื่นเช่นนี้กันมานานแล้วนะ เอาโชโอยูถึงแม้ว่าสถานการณ์ของเราตอนนี้จะทุเลาลงแต่ข้าก็ยังคงรู้สึกได้ถึงรากที่ยังคงเหลืออยู่บนเกาะนั้น เราจะต้องแสวงหาคำชี้แนะจากเทพธิดาถึงหนทางในการดำเนินต่อไปแล้วล่ะ เพคะฝ่าบาทหวังว่าเทพธิดาจะทรงพึงพอใจกับสิ่งที่เราพอใจและสามารถประทานคำชี้นำให้เราได้ เราควรกลับไปที่ปราสาทได้แล้วที่นั่นมีเรื่องสำคัญที่ต้องพิจารณา เกี่ยวกับเราต้องปรึกษาหารือกันโอเค โอ้ใช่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 แล้วมเหสีของข้าเจ้านี่ช่างรู้ใจข้ายิ่งนัก แล้ว เอาเป็นไงครับประโยคตายปะ
ไม่ไม่ไม่
เออเนี่ยเห็นไหม
เออ
ว่าตอนนั้นคุณ skip เนี่ยคนอื่นเลยซวยเนี่ยอันเนี้ย
จริง
มอนมันเมินผมมาเมื่อกี้
ชัดเลย
เออชัดเลยชัดจริง เอาอย่างนี้เราก็ ยังไงครับ เขาบอกว่าต้องไปหา วิได้เงินมา10,000ทุกคนรับเงินหมื่นด้วย ทุกคนครับ ได้ยินไหมครับ
อืม
เอา
รับที่ไหนฮะ
เปิดหน้า quest อะครับ
เวทอะนะ
เออ
อ๋อมันรับ
รวยรวย
ผมรับได้เหรอเดี๋ยวนะ
รับทุกคนไม่ใช่เหรอ quest
ไม่เห็นมี quest เลย
อ๋อใช่เหรอ quest รับบุคคลเอ้ย quest รวมเหรอเนี่ย เอาได้แค่หมื่นเดียวเนี่ย
ไอ้หมื่นอันไหนว่า10,000แปลว่าน่าจะรวมปะ
น่าจะรวมแล้วถ้างั้นอะ แล้วนี่อะไรวะเนี่ย ต้องเป็น fast travel ไม่ใช่เหรอนี่ไง fast travel ไปเลยพี่กระเบน let's go เราต้องไปซื้อ เมล็ดพันธุ์ด้วย เมล็ดพันธุ์แล้วมีเมล็ดหมื่นป่ะประโยค อ๋อเราอัพเป็นเมล็ดหมื่นแล้วนี่หว่าใช่ป่ะ เอาเฮ้ยประโยคฮัลโหล
ฮัลโหล
เอออัพเป็นเมล็ดหมื่นยัง
ยัง
ยัง
เอาล่ะไหนๆก็เข้า cutscene แล้วก็ไป cutscene เรามี cutscene อีกปะ
เดี๋ยว ชิบหายแล้วครับสิจะได้ไม่ช้า
เออ
เอาแล้วคาซีดยักษ์เฉยคนละเรื่องเดียวกันนะเนี่ย โอ้มนุษย์กลุ่มกลุ่มกลุ่ม ได้เวลาพอดีเลยนะ
เอากลับมาเฉย
เพราะบอกเราแล้วกิวนั้น กิวเจ้าพร้อมไหม ก็ เมื่อนานมาแล้วกิวได้ขอข้อความจากกรอสบอกให้ไปที่ถ้ำ กิวไม่ได้เจอกอสมานานหลายฤดูกาลมากๆกิวรู้สึกดีใจที่เจอกับกอส กิวคิดว่าหรือว่ากอสจะกลับมาอยู่ที่หมู่บ้าน กิวเลยชวนยักษ์สาทุกตนไปรับก๊อตที่ถ้ำ หัวหน้าเผ่าจำได้ไหมหัวหน้าเผ่าไม่ได้ไปเพราะหัวหน้าเผ่ากำลังยุ่ง โอ้ใช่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 จำได้จำได้ ข้าพบเทพธิดาเราต้องทำ กิวมีความสุขมากๆกิวเศร้ามากที่ครึ่งหนึ่งของตัวเองออกจากหมู่บ้าน ครึ่งหนึ่งอะไรวะ กิวคิดว่าถ้าก๊อตกลับมากิวก็จะมีความสุขอีกครั้ง อ๋อเขาเป็นเหมือนเป็นฝาแฝดกันเหรอ กิวไปถึงก่อนเพราะกิวอดทนไม่ได้แล้วก็ไม่อยากรอตนอื่น พอกิวไปถึงประตูถ้ำก๊อตพูดอะไรแปลกๆไม่รู้กิวไม่เข้าใจ มีพลังดำๆรอบตัวก๊อต กิวพยายามเรียกก๊อตแต่ก็ตุ้ม
ตัวขากระจุย
เดี๋ยว <laughs> โอ้โห
ฮะดูอะไรไม่โยก โอ้โห
มัน โอ้โหลูกกระจุย
ชัดเลย
โอ้โห
ผมอ่านอยู่แล้วผมรอจังหวะนี้แหละ
ได้เหรอครับแบบเนี้ย
แม่งเอ้ยรอด้วย
โอ้โหโคตร
แล้วมันก็จ้าซะหมดเลย กิวก็กลายเป็นหิน คาถาประหลาดนั่นแต่จริง เคยพรพบนั้นไม่ใช่ ใช่เลยกรูจำได้แล้วเห็นแสงจ้า กรูเห็นกิวแต่ไม่รู้ว่าก๊อตอยู่ด้วย ใช่ใช่ใช่เหมือนกงเลย กงแล้วก็กิวแล้วก็ปุ้มกรอกก็เหมือนจะจำได้ แต่กิวนะทวารยักษาอื่นสถิต แต่เจ้าไม่ใช่เพราะเหตุใด กิวไม่รู้อะ มีแค่ก๊อตที่รู้ เช่นนั้น ชีพนั้นก๊อตมีเสาะหาเขาเราต้องเสาะหาเขาแห่งหนใดเจอ เชื่อไม่เข้าใจอีกแล้วอะ ก่อนจะไล่คาถาก๊อตบอกว่าก๊อตเรียนมาจากสวรรณาแต่กิวไม่รู้ว่าคืออะไรเอาต้องไปสวรรณาแล้วเหรอ
เออสวรรค์หน้านะสวรรค์หน้าไหนอะ
สวรรณา <laughs> สักวันหนึ่งอะตอนเนี้ย นุชสวรรณาเจ้ารู้จักไหม ขอไปคิดดูก่อนครับ วันไหนดีนะเออขอคิดดูก่อนนะ เข้าใจเรานั้นหากคิดออกเจ้าบอกเรา ขอโทษนะกิว เจ้าคนทำเราเคยคิดเปลี่ยนยักษ์สาเป็นศิลาเชื่อเอ้ยไม่เข้าใจ กล่าวถึงก๊อตเราไม่แม้นึก
ก็เขาคิดว่ากิวเป็นคนทำให้กลายเป็นหินแต่ว่าไม่ใช่นึกว่าไม่ใช่เอ้ยไม่ได้ถึงก๊อกเลยเอ้ย
จากไปรับ เคยคิดเช่นนั้น เออไม่ถึงก๊อตไม่ใช่กรอก
ก๊อตเออ เอาแปลแต่ประโยคไม่แปลแปลไม่ได้นะเพราะเป็นตัวขัดกับจุยอยู่
เออเออ เออเออนุชช่วยเราหรือไม่อีกเพียงครั้งช่วยก๊อตอาจไม่ได้แต่
ตัวขัดกับจุยอย่างเดียวเลย
เราต้องลอง อ่าไม่รับปากแล้วกันนะลองดูก็ได้แต่ไม่รับปากนะบอกไว้ก่อน ร้องขออีกไม่มีแล้ว ขอขอบคุณ เอา
ไปที่สวรรณาแล้วสวรรณาอยู่ไหน
ไปที่สวรรณา ไม่รู้เหมือนกัน จำได้ว่ามันอยู่ข้างบนบนมันจะมีถ้ำแบบว่าเป็นถ้ำลงไม่จำกัดอยู่อะ
คือมันเปิดแมปเพิ่มเหรอ
ไม่แน่ใจต้องทำอะไรก่อนหรือเปล่าครับจำไม่ได้เหมือนกัน ใช่แต่มีแมปเพิ่ม
เอาแบบนี้บ่ายสามต้องทำอะไรครับ ตกปลา
หาชาวเมืองครับ อ้าว
ใช่ใช่ฮะ
ฮะ คือมันมีคนเอาของที่บูชาได้มาใส่ไว้ในกล่องแล้วก็ไม่บูชานะ
ก็มีอยู่คนเดียวอะที่เขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าเขาขี้เกียจไปบูชาเขาไม่รู้บูชายังไงอ่ะ
หักเงินเดือนดีปะ
เอ้ย
ก็ดีก็ดีก็ดี
เออ ว่าเนี่ยไม่ต้องอัพของแล้วรอไปอีก
เอา pickaxe มาคืนนะ
อืม
ขอไปตกปลาหน่อยจ้ะ
อ่าไว้ขวา ไม่ตกแล้วแม่ง ไป ไปเยี่ยมเยียนประชาชนเฮ้ยต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์นี่หว่าลืมเลยแม่ง
เออเนอะเข้าเมืองบ้างดีกว่าไม่ได้เข้าเมืองเลยเราเดี๋ยวสักดึกมาตกปลา อีกแล้ว
ตกปลาตอนดึกอีกแล้ววะ
เหมืองเวลไม่ขึ้นเลยว่ะ งั้นพรุ่งนี้เหมืองต่อแล้วกัน
คุณรู้ได้ไงเมลไม่ขึ้น
ก็ดูจากในหน้านั้นมันไม่ขึ้นเลยอะ
ต้องเอาดอกกุหลาบ โอเค ไอ้ดอกพุดนี่มันถูกนี่หว่า กะหล่ำปีม่วงเมล็ดกาโอ้เมล็ดกาแฟไม่คุ้มแล้วครับถ้าปลูกตอนเนี้ย แค่นี้ก่อนแล้วกัน
เอาเมล็ดเพียบเลย เอาซื้อน้ำตาลมาน้ำตาลน้ำตาลเอา
เฮ้ยพรุ่งนี้ต้องไปซื้อวัวเพิ่มมาเนี่ย
เอาเราเสร็จเอาเรา5 โมงเราปิดร้านเลยเอายังดูของไม่เสร็จเลย
อ้าว เอา
ไล่เลยเหรอไล่ลูกค้า
เอาแล้วกูมาเจอคน
เอาเดี๋ยวช้ากันตีนพูดไม่ช้า
เอา cutscene เทาแรงกันดิวันนี้วันแห่ง cutscene ปะเนี่ย ไงฉ
เดี๋ยวัเดี๋ยวเดี๋ยว
นดีใจนะที่เธอมาได้เนี่ย สวัสดีครับ
ปลาดีน
แรงของเรา เอาว่ะเฮ้ยมัน record หมดเลยเนี่ยเมื่อเร็วๆนี้เราได้นำระบบไปใช้ในเมืองเพื่อทำให้ชีวิตที่นี่คุ้มค่ามากยิ่งขึ้นให้ฉันอธิบายนะ เอาล่ะสิ่งเหล่านี้เรียกว่าคะแนนคุณงามความดี โอ้ ทำตัวดีอ่ะเนี่ยสมุดบันทึกความดีปะคุณสามารถรับคะแนนได้โดยการทำ quest ที่อยู่บนบิลบอร์ดภารกิจในเมืองตรงนั้นนะ
เอาทำ quest ดีกว่า
ครับผม แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะ เข้าร่วมเทศกาลชนะมินิเกมหรือกิจกรรมหลักของเทศกาลหรือแม้แต่การเพิ่ม rank ของเมืองทำให้คุณได้รับคะแนนคุณงามความดีเช่นกัน
วิ่งกระสอบอะนะ
อันนี้คือคะแนนการเป็นพลเมืองดีเหรอ
เออ ก็อย่างเช่นถ้าผู้เป็น ผีเสื้ออันงดงามได้รับไหนดูสิฮะเธอผู้เป็นผีเสื้องดงามได้รับอะไร
อันนี้เป็นญาติกับไอ้นี่ปะเนี่ยไอ้หัวหน้าเผ่าปะเนี่ย
เออ อ๋ออยู่นี่เอง
พูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะเนี่ย
<laughs> คุณได้คะแนนคุณงามความดี40แต้มจากการเข้าร่วมเทศกาลดอกซากุระ เฮ้ย40แต้ม เราเริ่มใช้ระบบนี้เพื่อสนับสนุนทุกคนได้มีส่วนร่วมในชุมชน
โอ้
อ๋อ
social credit อะประโยคมีปะ
เออ social credit นะประโยคมันจะไม่มีนะ ตรงนั้นที่เคาน์เตอร์แลกเปลี่ยนคะแนนคุณงามความดีเธอสามารถแลกคะแนนที่เธอได้รับมาเป็น item ต่างๆได้ เชื่อฉันเถอะมันคุ้มค่ากับความพยายามที่ใช้ไปน่ะ ครับผม
เอา
อ๋อแล้วก็อย่างนี้แหละใช่รอดูเธอกว่าคะแนนคุณงามความดีอยู่นะ อ๋อได้เลยครับผมอันดับหนึ่งแน่นอนครับส่วนประโยคอันดับท้ายครับผมไม่เคยปฏิสัมพันธ์กับประชาชนเลย
ไหนดูซิขอดูบอร์ดหน่อย
เฮ้ยเราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้แล้วนี่ เอา
มันมีมันเกิดไม่มีอะไรแต่ว่างานเอางานไหนงานไม่มีงานนะเออก็ไม่มีงานนะ
ซื้อเลย เออปกติมันจะมี quest ไม่ใช่เหรอ
มันมาพรุ่งนี้เปล่า
มันมีบางวันก็มีบางวันก็ไม่มีครับ เอาละผลไม้เพื่อสุขภาพโอ้ได้เลือดเพิ่มเหรอ2,000เลยเหรอแต้มไม่มีหรอกตอนนี้แต้มอยู่1,050
ไหนไหนมีอะไรขายบ้าง
อืม
แต้มรวมหรือแต้มแยกเนี่ย
นั่นสิอยากรู้เหมือนกัน
ผมมี890คุณมีเท่าไหร่อ่ะ
อ้าวผมมี1,050อะแยกกันดิ
อ่าแต่ว่าแยก
ยิบหายละ
เอาประโยค
คุณงามความดีของประโยชน์เท่าไหร่
ต้องไปเช็คที่ไหนนะ
ไปเช็คที่ community center
โอเคเดี๋ยวไป เดี๋ยวแล้วผม
แบบนี้เราก็แต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรป่ะมันก็แค่ซื้อน้ำยาอัพเอลอัพนี่ป่ะ
ใช่อัพเวลกับน้ำยาอัพไออะไรวะ
เป็น
ไอกับไอ ชื่ออะไรนะ
ผลไม้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ
หุ่นไลกา
เออเออผลไม้นั่นน่ะ มันเอาไว้กินเพิ่ม stamina ได้อะ
ผลไม้มันเพิ่มเก้า มันเพิ่มถาวรเอ้ยมันเพิ่มแบบไม่ถาวรใช่ไหมเพิ่มแค่แบบว่า
มันเติมให้เต็มแล้วก็เพิ่มถักเพิ่ม max ให้อ่ะเออ
อ๋อ ผลแพงจัดเลย
แพงดิของดีจะตาย
เอาอะไรเย็นๆแบบนี้ก็เป็นเวลาที่เหมาะที่จะคุยขยะแล้วก็ตกปลา
ดูขยะได้คะแนนความดีปะ
ฮะฮะฮะ
โอ้โห
อะไรนะ
เอ้ย
แต่ว่าทำให้มันสะอาดขึ้นอะไรเงี้ย
แปลกๆปะ
ไม่ไม่อันนี้น่าสกปรกขึ้นคุณคุยขยะ
เตือนอะ
เชื่อเอ้ยแล้วแม่งไม่
แล้วคะแนนความดีได้จากไหนนะขออีกทีหนึง
อ้าวไม่ดูไม่ฟังเมื่อกี้ไม่ฟังไม่พูดซ้ำนะครับ
ไหนผมถึงสูตรแล้วไม่เห็นเจอซุ้มเลยเลย
ไปดูข้างบนสุดอะซุ้มเสริมอะไรคุณเมื่อกี้คุณ skip คลาสซี่เหรอ
ไม่ได้ skip
ไม่เขาไม่ได้ skip ครับเขาไม่ดูเลยมากกว่าเขารอคุณ
ไม่ดู
เอ้ย
เสร็จแล้วเขากด F อย่างเดียวแล้วก็ skip นี่หว่า
สุกี้เท่าไหร่นะ
890
EXcalibur เท่าไหร่
1,050
ฮะมาจากไหนเยอะแยะวะ
คุณเท่าไหร่อ่ะ
ทำไมคุณมีเท่าไหร่อ่ะ
990
แล้วคุณก็เยอะกว่าผมนี่
เออ
เออ
EXcalibur มาจากไหนวะ
ผมเป็นคนดีไง
ไม่ทำอะไรเลยแท้
ฮะ
เนาะ
คุณบอกว่าอะไรนะ ดูนะประโยค
ๆมันได้จากไหนวะ
เขาใส่ลายนะ
คะแนน คะแนนลำเอียงนี่หว่า
เออ
ลำเอียงอะไรผมโห
เหมือน บวกให้กริฟฟินดอร์ล้านแต้มอะ
เออดูเนี่ยผมอยู่กริฟฟินดอร์
เออ
ใช่เหรอนี่คือแบบว่าเราอยู่บ้านคนละหลังกันนะครับเนี่ย
แปลกๆว่ะ ทำไมคะแนนมันฉีกขนาดนั้นนะอ๋อเคเบิลทำ quest เมืองมะ ผมไม่เคยทำ
quest เมือง quest อะไร
พวก quest board อะ เกี่ยว
นี่คาลิเบอร์ทำ quest ปอดตอนไหนวะ
นั่นดิ
ไม่รู้ผมเห็นในคลิปเขาก็ทำ
ตอนนั้นผมจะทำปลานิลก็ไม่เห็นมีใครมีปลานิลให้ผมผมก็เลยไม่ทำนะ
มีก็ขายหมดอะดิมันไม่เดี๋ยวปลาเก็บไว้อะ
เอากับดักสัตว์เลื้อยคลาน
เมื่อไหร่วะครับบอร์ดน้ำพุร้อนจะเปิดวะ
นั่นดิ มันบอกว่าอะไรอ่ะ ไม่แล้วเมื่อไหร่ไอ้
ไม่แน่
warp ไอ้นี่จะเปิดว่าไอ้
มิวเซียมอะนะ
เออ
นะตกปลาถึงกับ2 ทุ่มครึ่งแล้วกัน
อืม เอาไปเร็วซะด้วย
โอ้ตัวนี้ดิ้นแรงมากตัวนี้โคตรฟิตเลยดิ้นอะไรเยอะขนาดนั้นวะ
ใช่อะฟิสตาร์ติดง่ายอะเนี่ย
เออแต่ดูสภาพเราตัวนี้ก็ตกไม่ไหววะแม่งเบ็ดมันไม่ขึ้นเลยวะ
ผมบอกแล้วมันมีตัวงานจริง
คือปลากระพงแดงมันเขียน description ว่ามันวางไข่เพื่อสืบพันธุ์ แล้วปลาที่ไหนไม่วางไข่เพื่อสืบพันธุ์นะ
นะโลมาปะโลมา
โผล่มามันไม่ใช่ปลาด้วยซ้ำอ่ะ
ไม่ใช่ปลานะ
แม่งเลย
เออแต่ตัวนี้ตกง่ายเลยพอไม่ใช่ปลาที่ทำสายเบ็ดขาดก็เป็นขยะตกง่ายเลยเนี่ย
แต่ผมคิดว่าเราเวลาต่อวันเราเยอะไปหน่อยปะ ลดลงเหลือ70%เอความเร็วเป็น70%ดีปะ
เดี๋ยวไปอยู่
ก็ ไม่ใช่แน่หลอดเดียวก็โอเคแหละ
เพราะว่ายังไงมันในนี่อยู่แล้วอะเราแทบผ่านทุกอย่างแล้วเนี่ย
ไม่ใช่น้ำ
ยกเว้นว่ารอสวรรณามา ซึ่งก็ไม่รู้เมื่อไหร่ ถ้าไม่ผิดอาจจะต้องบริจาคหรือว่าไอเนี่ยแหละไอ บูชา อืมถึงขั้นอะถ้าจำไม่ผิดนะ จะปลดสวรรณาได้ แต่ถ้ามีสวรรณาเราก็อย่าลืมสวรรค์หลังนะประโยค โอเคปะ เอาเฮ้ยประโยคสวรรค์หลังเฮ้ย
ให้เป็นเรื่องของวันหลังแล้วกัน
ฮะ
ให้เป็นเรื่องของวันหลัง
เอ้า ฮัลโหลประโยคสวหลัง
ฮัลโหล
อ๋อ
เออ สลายออสเมียมเอามาเผาเลย
ผมไปห้องน้ำดีวะ
อ่าประโยคไปอัพไอ้เบ็ดได้
เฮ้ยสุดยอด
ไปอัพเบ็ดได้ครับพรุ่งนี้ผมจะซื้อวัวแล้วอีกตัวหนึ่ง2,500ชื่ออะไรดีประโยคคิดชื่อออกยัง
เบอร์เกอร์
<sighs>
เอ้ยปลาซาดิสยังไม่ถูกบูชาก็โยนใส่กล่อง
แล้วทำไมคุณไม่ไปบูชาเอ้ยถ้าผมเห็นของที่ไม่บูชาแล้วมันอยู่ในกล่องอีกผม ต้องมีการทำโทษกันเกิดขึ้นแล้วนะ
เอ้ยแล้วทำงั้นผมขายหมดเลยนะ
ทำไมคุณไม่ไปบูชาไม่ไปไอ้ทำไอ้นั่นเองบ้างอะ ฮะ
มันไม่เป็นไรหรอก
ทำไม่เป็นใช่ไหมประโยคเขาข้าม cutscene ถูกไหม
ไปเองก็ได้ เอาแล้วผีเสื้อหวานเนี่ยไม่มีใครบริจาคให้เลย
คุณเอาไปใส่ในไหนใครจะไปจ่ายคุณ
ผมใส่กล่องซ้ายหมดอะถ้าไหนไม่บริจาคหรือบูชา
นั่นไงชัดเลยแม่งกองซ้ายมันถึงเต็มขนาดนั้นนะ
ไปเลย พยากรณ์อากาศก่อน อากาศพยากรณ์อากาศเข้าภูเก็ตฮะ ท้องฟ้าเปิดนะเราดูร้อนได้อย่างไรถ้าท้องฟ้าไม่ใสเออโอเคโอเค
เออเออเออ
คุณรู้หรือไม่ The Coral Show with Connie O'Brien สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่
ไม่รู้
Coral Talk Show
เขาออกจากห้องน้ำเขาก็เปิดทีวีดูนะเว้ย
ที่นี่คุณจะได้เห็นแขกจากทั่วโลกและแอบดูชีวิตของพวกเขาฮะ
ฮะ
เอ้ย pickaxe หน่อย pickaxe หน่อย
ฮะ
pickaxe หน่อย pickaxe หน่อย
เดี๋ยวไปอีกแล้วเหรอ ไม่ได้ใช้เลย
เขาอยากปั๊มเวลวันนี้เนี่ย ตัดไม่พักเลยนะ
ก็ไปหาพวกทองกับออสเมียมมาด้วยก็ดีนะถ้างั้นนะ
ทองคือเหมืองสามปะ
อ่านอนก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เออหรือผมไปขุดแร่บ้างดีวะ เออ
เอาล่ะวันเฮ้ย
เฮ้ยใต้น้ำมันลงแล้วมันได้อะไรนะ
วันนี้ทะลุแล้วเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเร็วมากเลยอะ
บอกปะการังไอ้นี่ไงไอ้เคียวปะการังได้อะ
อ๋อปากกาฟื้นฟูมัน100 เลย ไม้เนื้อแข็งดีกว่าครับ
เฮ้ยนี่ไงคะแนนคุณงามความดีอะไรไม่รู้
เออ คะแนนคุณงานความดีได้ 300แต้มเมืองถึงแรงอีอ๋อเนี่ยมันสรุปให้ว่าเราได้มาจากอะไรบ้าง
บุกเมืองเวล10
เนี่ยแรงดีบวกอีก 400ปลูกป่า150เทศกาลซากุระ
เออ ชนะมินิเกม100ไง
เออ
ผมก็ชนะมินิเกมทำไม EXcalibur จาก1,500วะ
ไม่รู้ว่าผม <laughs> ดับเบิลดองไว้ผมดิ
เนาะ
<laughs>